จะมีก๋านถวายตานก๋วยสลากภัต แล้วก็กิจกรรมอีกส่วนนึ่งของชุมชนก็คือก๋านแข่งขันก๋วยหลวงของในชุมชนทั้ง 28 หัวหมวด แล้วก็มีองค์กรของเทศบาลเข้ามาร่วมอีกหนึ่งขบวนก็เป๋น 29 แล้วก็ปี้น้องศรัทธาบ้านสบทะ บ้านใก้เคียงก็อีกหนึ่งคณะ รวมทั้งหมดแล้วต๋อนนี้มีอยู่ 30 ขบวน ตี้จะมีก๋านแข่งขันในวันตี้ 25 และสำหรับกิจกรรมนั้นมีอยู่ 2 วัน วันตี้ 24 นั่นเป๋นวันจัดเตรียม เวลา 12 นาฬิกา หรือว่าเวลาเที่ยง ก็จะมีก๋านแข่งขันตี๋ก๋องปู๋จาของแต่ละคณะแต่ละชุมชน หลังจากนั้นแล้วก็ช่วงต๋อนกลางคืนของวันตี้ 24 นั่น ทางวัดทางวาก็มีมหรสพสมโภช ก็คือมีรำวง มีกิจกรรมของชุมชน แล้วก็วันตี้ 25 นั่น ตั้งแต่ต๋อนเจ๊าเลย เวลาประมาณสัก 9 โมง ขบวนแต่ละคณะประมาณ 30 คณะ ขบวนจะตั้งจุดอยู่ตี้บ้านสบทะ แห่เข้ามาถึงตี้วัดป่าตันหลวง หลังจากนั้นแล้วก็จะมีก๋านแข่งขัน ก๋านชิงชนะเลิศในก๋านตี๋ก๋องปู๋จา พร้อมด้วยก๋องแซะ และสำหรับกิจกรรมพิธีทางด้านศาสนานั้นจะเริ่มเวลา 13 นาฬิกา หรือว่าเวลาบ่ายโมง
ประเพณีกิ๋นก๋วยสลากบ้านป่าตันหลวงของแต่ละปี๋เนาะครับ เปิ้นจะมีก๋านจัดก๋านแข่งขันก๋วยสลากหลวงอะครับ คือปกติเนี่ยมันจะเป๋นก๋วยน้อยๆ กั๋น และทีนี้มีตี้บ้านป่าตันตี้เดียวตี้เป๋นบุกเบิก หรือว่าอาจจะเป๋นแบบต้นแบบของจังหวัดลำปางเลยก็ว่าได้ครับ ตี้ว่าเริ่มประเพณีนี้ขึ้นมานะครับ ตี้เป๋นก๋วยสลากหลวงนี่เนาะ ก็เป๋นก๋านหื้อจาวบ้านได้มีความสามัคคีในก๋านร่วมมือในก๋านทำกิจกรรม ผ่านโควิดอะหยังมา ปี๋นี้มันก็ 3 ปี๋ตี้ผ่านมาแล้วครับ ตี้เปิ้นบ่ได้ประกวดกั๋นนี่นะ ท่านพระครูเจ้าอาวาสเปิ้นก็เลยดำริว่า เฮาน่าจะสืบสานประเพณีนี้ เพราะว่ามันได้ห่างหายกั๋นมาแล้ว จาวลำปางทุกคนและจังหวัดใกล้เคียงเนาะครับเนาะ ถ้ามาได้ก็มาร่วมครับ รับรองปี๋นี้ยิ่งใหญ่ งาม มาแล้วบ่ผิดหวังครับ